สวัสดีค่ะ วันนี้ สวัสดีพี่น้อง วันนี้ว่าจะมาสอนทำอันปุ๋ยอย่างก็เขาเอิ้นจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงกับว่าได้สอนหรอกค่ะเพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วมื้อนี้บ่มีเวลาหัวก็เลิกงานมา ก็ต้องเฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดกับข้าวให้สามีเฮ็ดได้แล้วก็เลยไปแจกหมู่ญี่ปุ่นโอ้ยมักหลายของฟรีเนาะบ่ว่าสัตว์ใดดอกก็ว่าแต่เฮาแต่เขาเนาะใช่ไหมคะของฟรีเขามักกันหลายหลายค่ะก็เลยทำไว้นี่ ปีที่แล้วก็แจกเพิ่นก็มาขออีกเด้ เขาก็บอกว่าขอดอกเขาว่ามีไหมแบบนะเขาบอกว่า อันโจได้เขาบอกว่าดอก อาริมาสิกามีบ่พนะเอ้า สิขอก็ขอคอยขอโทษจะขอก็ขอ จะแต่งก็แต่งค่ะมึงรุ่นสิมาสอนเห็นบ่เนี่ยมันแดงได้แล้วนี่หลายขวดเอาไปแจกตัวหนาใหญ่อยากอ้างมักอ้างคนอย่างบุอันนี้ก็เป็นฝาขวดค่ะเป็นฝาขวด ที่เอาไปบริจาค อันแปดร้อยฝาได้วิกวัคซีนตอนนี้เขากับว่านั่นก็มีแล้วก็มีอย่างก็เขาเอิ้นนี่ อันแนวเบียร์เห็นไหม อลูมิเนียมนะคะอะไรนะนี่อลูมิเนียมของฝาเบียร์นี่ ก็สิส่งไปบริจาคมองอันประเทศขาธงขาเทียมนะคะ ก็เลยอันก็ เอาแบบนั้นล่ะค่ะเอาตามนี่ล่ะ มีอะไรหรอกค่ะเพราะแล้วค่ะขอบคุณหลายๆกับผู้ติดตามขอบพระคุณจริงๆ ทุกคนที่ติดตามคุณได้ทำบุญ ได้ทำทานค่ะเด้อซ้ำนี่ล่ะค่ะ I love you bye bye กิ้งยายดอกชาแนลจะว่าดอกทองเด้อมักหลายเด้อมันมีเงินมีทองจ้าดอกทองกิ้งบายบายกิ้ง